สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับทุกท่านของอาจารย์ณรีนะคะ สวัสดีปีใหม่กันด้วยนะคะ วันนี้เป็นคลิปดวงการงานการเงินความรักนะคะ ประจำเดือนมกราคม 2568 สำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะคะ วันนี้มีไพ่ขององค์พ่อพิฆเนศมาฝากชาวตุลด้วยนะคะ มาดูกันสิว่าพลังงานของตุลในเดือนมกราคมจะเป็นยังไงบ้างนะคะ Clear your energy นะคะใบแรกนะคะสำหรับวันที่ในการแบ่งราศีนะคะ คลิกดูได้ใต้ชื่อคลิปนี้ค่ะ แบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะคะ ดูได้ทั้งลัคนาราศีแบบไทยค่ะ ตรงนี้เป็นการอ่านดวงโดยรวมค่ะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ อาจารย์จะอ่านตามไพ่ที่ขึ้นมาค่ะ เป็นดวงรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ ใครจะดูเป็นดวงส่วนตัวแอด Line มาได้ค่ะ ณรีลดา 65 นะคะ รายละเอียดค่าครูอยู่ภายใต้ชื่อคลิปค่ะ พลังงานของชาวตุลใบแรกนะคะ Clear your energy นะคะ พลังงานของงานอะไรบางอย่างนะคะ อาจจะเป็นงานเก่างานที่ค้างค้างนะคะ หรือคุณกำลังเคลียร์งานอะไรบางอย่างนะคะ เพื่อเริ่มต้นโปรเจกต์อะไรใหม่ๆนะคะ หรือมันอาจจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรบางอย่างที่มันอาจจะเข้ามานะคะ ตุลสู้เลยนะคะ โอ้โห พลังงานของตุลคือแบบว่า กำราบนะคะ ศัตรูแพ้พ่าย <laughs> นะคะ องค์พ่อพิฆเนศให้พรนะคะ มีพลังในการแก้ไขปัญหาอุปสรรคนะคะ จัดการกับความขัดแย้งต่างๆ ได้เป็นอย่างดีมากๆนะคะ พลังงานของตุลเนี่ยก็คือเหมือนกับมีความแน่วแน่ มีความเข้มแข็งมากๆนะคะ เหมือนกับมีความกระตือรือร้นมากๆด้วยนะคะ สู้พร้อมสู้พร้อมลุยมากๆนะคะ กับงานในช่วงเวลาเดือนมกราคมนี้ หรือคุณกำลังจะ ทำงานใหญ่นะ ใจต้องนิ่งแถมใจต้องสู้ด้วยนะคะ ตุลนะคะ ไม่ไหวหวั่นแล้วนะคะ เป้าหมายของคุณน่าจะชัดเจนมากๆนะคะ เพราะนั้นน่าจะเป็นช่วงเวลาที่ตุลพร้อมสู้พร้อมลุยมากๆในช่วงเวลาเดือนมกราคมนี้ค่ะ มาดูกันต่อค่ะ protection ค่ะ ตุลคุณมีผู้สนับสนุนนะคะ มีผู้คุ้มครอง ผู้ที่ช่วยเหลือดูแล support คุณนะคะ เหมือนกับนาทีนี้เนี่ย หน้าที่การงานของคุณมีความมั่นคงมากๆนะคะ เป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะช่วงเวลานี้นะคะ อาจจะเหมือนกับว่า ได้รับการปกป้องคุ้มครองดูแลจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ อุบัติเหตุภยันอันตรายก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ ชาวตุลนะคะ มาดูกันต่อนะคะ กับพลังงานจากไพ่ Oracle อีกหนึ่งชุดนะคะ Favorably นะคะ Take advantage of favorable conditions to achieve goals นะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ มันมี สิ่งที่คุณกำลังได้เปรียบนะคะ ใน เงื่อนไขในการต่อรองอะไรบางอย่างนะคะ ซึ่ง ไพ่บอกว่าขอให้ใช้ความได้เปรียบตรงนี้นะคะ นำไปสู่เป้าหมายที่คุณจะต้องการสำเร็จให้ได้นะคะ อย่างเช่นคุณอาจจะเป็นคนที่มีศักยภาพที่ดีอยู่ในตัวเองแล้วนะคะ เป็นข้อได้เปรียบนะคะ ที่คุณอาจจะเหมือนกับว่า หาคนที่จะเข้ามาร่วมทุนนะคะ ทำธุรกิจทำอะไรบางอย่าง เพื่อนำไปสู่การเปิดธุรกิจของตัวเองได้อย่างสำเร็จก็ได้นะคะ หรือคนที่ทำงานประจำนะคะ อาจจะเป็นลักษณะของงานตรงนี้เรามีความรู้ความสามารถเรามีประสบการณ์นะคะ แต่จะให้เราไป นั่งนับหนึ่งใหม่นะคะ ไปทำงานอะไรที่อาจจะเหมือนกับ มันง่ายเกินไปไม่เหมาะสมกับความสามารถของเรานะคะ คุณก็ สามารถที่จะต่อรองได้นะคะ ในการที่คุณจะได้รับงานที่มีความสำคัญนะคะ แล้วก็นำงานไปสู่ความสำเร็จที่ดีกว่าได้นะคะ เพราะนั้นตุลอาจจะต้องเหมือนกับว่ามีการเจรจา มีการต่อรองอะไรบางอย่างนะคะ เพื่อให้คุณได้รับสิ่งที่ดีมากกว่าที่อาจจะเหมือนกับเจ้านายหรือลูกค้าเสนอมาให้คุณนะคะ มาดูกันต่อค่ะ Challenge to brave enough to accept all challenge นะคะ พลังงานดีมากนะคะ คุณแบบกล้าสู้กล้าลุยจริงๆ พลังงานเดียวกันเลย <laughs> ถึงจะไพ่ Oracle คนละชุดนะคะ พร้อมลุยพร้อมสู้จริงๆนะคะ มีความกล้าหาญมากๆนะคะ ที่จะ เปิดใจกล้าทำงานใหม่ๆ อะไรที่เป็นสิ่งที่ท้าทายงานที่ยากขึ้นกว่าเดิมนะคะ หรือคุณอาจจะได้รับ challenge จากลูกค้าของคุณนะคะ ให้ทำงานอะไรบางอย่างที่มันยากขึ้นนะคะ หรือคุณไม่เคยทำมันมาก่อน หรือคุณกล้ารับ คุณกล้าที่จะพัฒนาเรียนรู้ตัวเองนะคะ พัฒนาผลงานของคุณให้ มันสำเร็จมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะคะ อาจจะได้ทั้งเงินได้ทั้งกล่องด้วยนะคะ สำหรับงานนี้นะคะ ชาวตุล มาดูกันต่อค่ะ Follow นะคะ you will eventually be great follow great people นะคะ โอ้ แสดงว่าชาวตุลนะคะ คุณมีโอกาสได้เจอกับผู้หลักผู้ใหญ่หัวหน้าที่ดีนะคะ แล้วคุณอาจจะได้ติดสอยห้อยตามเขานะคะ มีโอกาสสำคัญมากๆที่จะทำให้เหมือนกับ คนที่ เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของคุณเนี่ยนำคุณไปสู่ สังคมใหม่นะคะ หรืองานใหม่หรือความสำเร็จที่มันยิ่งใหญ่กว่าเดิมนะคะ แสดงว่าในช่วงเวลาของเดือนมกราคมเนี่ย ชาวตุลเข้าหาผู้ใหญ่ไว้ดีมากๆนะคะ มีโอกาสนำไปสู่การ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะการได้รับการสนับสนุนในตำแหน่งหน้าที่การงานที่ก้าวหน้าขึ้นกว่าเดิมนะคะหรือใครที่จะทำงานการเมืองนะคะอาจจะมีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยสนับสนุนนะคะแนะนำให้รู้จักกับคนนู้นคนนี้นะคะมีเครือข่ายที่จะช่วยสนับสนุนคุณเป็นลมใต้ปีกให้กับคุณนะคะในการทำงานการเมืองที่มีความสำคัญมากยิ่งขึ้นต่อไปก็ได้นะคะไพ่ขึ้นมาถือว่าดีมากๆนะคะหรือบางคนอาจจะอยู่ในวงการธุรกิจอะไรบางอย่างนะคะอาจจะเจอกับนักธุรกิจที่เขามีประสบการณ์มีมากความรู้ความสามารถนะคะคุณอาจจะเหมือนกับว่าขอเป็นแฟนคลับเขาขอคำแนะนำจากเขานะคะเขาอาจจะเหมือนกับให้ข้อคิดดีๆให้กับคุณก็ได้นะคะช่วงเวลามกราคมนะคะอาจารย์ว่าการ พาตัวเองไปอยู่ในที่ที่เหมือนกับเราสามารถที่จะพัฒนาเรียนรู้ตัวเองได้สร้างคุณค่าให้กับตัวเองได้สำคัญมากสำหรับชาวตุลนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะกับเรื่องราวจากไพ่ทาโร่ค่ะ ตุลพร้อมสู้พร้อมลุยนะคะเอาใบนี้ไว้เลย <laughs> ถือขวานด้วยชอบมาก นะคะ โอ้ยเดี๋ยวนะ โอเคได้แล้วนะคะ มาดูกันต่อกับพลังงานจากไพ่ทาโร่นะคะชาวตุล ขอดูพลังงานของตุลหน่อย4เหรียญค่ะ โอ้ยอะไรกระโดดว้าวเงินกระโดดออกมานะคะ4เหรียญไม่พอนะเจอเหรียญใหญ่มากนะคะ1เหรียญที่เข้ามาค่ะ มีไพ่ของ5ดาบค่ะ โอ้พลังงานของชาวตุลตอนนี้นะคะเหมือนเป้าหมายสำคัญของคุณในเดือนมกราคมเนี่ยอาจจะเป็นงานใหญ่ๆอะไรบางอย่างที่คุณจะต้องได้รับนะคะงานสำคัญที่จะสร้างกำไรให้กับคุณมากๆนะคะหรืองานสำคัญที่จะสร้างเขาเรียกว่าผลงานที่ดีให้กับคุณในการก้าวหน้าในหน้าที่การงานก็ได้นะคะแต่ว่างานนั้นต้องบอกเลยว่า5ดาบมันค่อนข้างที่จะมีความยุ่งยากมีความซับซ้อนนะคะแต่มันเป็นอะไรที่ท้าทายสำหรับชาวตุลมากๆนะคะ ชาวตุลอาจจะมีโชคลาภก้อนใหญ่ด้วยนะคะนอกเหนือจากโอกาสดีๆที่จะเข้ามาในการ เรื่องงานเรื่องอะไรของคุณแล้วนะคะ1เหรียญบางคนอาจจะได้เจอช่องทางใหม่นะคะงานใหม่อาชีพใหม่ที่ทำให้คุณมีรายได้ที่ดียิ่งกว่าเดิมเพียงแต่5ดาบคุณอาจจะต้องฝึกฝนตัวเองหมั่นเรียนรู้นะคะ หรืออาจจะเหมือนกับมีผู้ใหญ่เมตตานะคะเปิดทางให้คุณได้เรียนรู้อาชีพอะไรบางอย่างแล้วคุณต้องเรียนรู้เทคนิคจากเขาให้ดีนะคะ อย่าท้อถอยนะคะมันอาจจะยากสักนิดนึงนะคะชาวตุลนะคะ มีไพ่ของราชินีดาบนะคะราชินีดาบราชาดาบเป็นพลังงานของชาวตุลก็ได้ค่ะ เดี๋ยวดูซิว่าจะยังไงเพิ่มเติมนะคะ 5ไม้เท้า เหมือนกับในที่สุดอะปัญหาอะไรบางอย่างเนี่ยคุณจะค่อยๆเขาเรียกว่าอะไรดีอะ จัดการมันนะคะ จนรู้ขั้นตอนแล้วนะคะว่าขั้นตอนไหนที่มันผิดพลาดขั้นตอนไหนที่ มันทำให้เขาเรียกอะไรอะมันมาถึงผลลัพธ์ที่มันจะต้องสี เคยเล่นไหมอันเนี้ย <laughs> อาจารย์เคยเล่นเด็กๆนะคะ ยุค 90 ก็ฮิตนะคะแต่อาจารย์ไม่รู้ว่ายุคนี้ฮิตไหมนะคะ คือ เหมือนกับมันต้องใช้ความร่วมมือร่วมใจนะคะค่อยๆเป็นไปตามสเต็ปนะคะแล้วคุณจะต้องค่อยๆแก้ปัญหาทีละเปาะทีละเปาะก็ได้นะชาวตุลแต่ท้ายที่สุดเนี่ยพลังงานของความแน่วแน่ของคุณน่ะดูสิคิดวางแผนนะคะค่อยๆมาดูนะคะเกิดปัญหาตรงไหนระบบไหนขัดข้องนะคะตุลจะจัดการกับปัญหาได้ดีมากๆนะคะโอ้ช่วงมกราอาจารย์ว่าตุลเนี่ยเป็นคนที่สามารถที่จะเป็นสมองให้กับหน่วยงานของคุณได้เลยนะคะพลังงานขึ้นมาแบบดีมาก เดี๋ยวขอดูเพิ่มเติมให้กับตุลนะคะ8เหรียญทำไมมีแต่เงินนะเดือนนี้ตุลอาจจะเงินคล่องมือมากๆนะคะโดยเฉพาะคนที่เป็นฟรีแลนซ์เป็นอาชีพเสริมเป็นทำธุรกิจนะคะเงินเข้ามาดีมากๆนะคะ4เหรียญ1เหรียญแล้วก็8เหรียญนะคะ มีไพ่ของ9ถ้วยค่ะแล้วก็ High Priestess ค่ะ Judgment ค่ะ อัศวินถ้วยนะคะ มกราคมนี้ตุลมีโอกาสมีทางเลือกหลายๆอย่างมากขึ้นนะคะในการสร้างรายได้ให้กับตัวเองนะคะหรือคุณกำลังเริ่มต้นนะคะ1เหรียญเริ่มต้นทำธุรกิจทำอะไรใหม่ๆนะคะมันจะมีรายได้ที่เข้ามาหลายทางมากๆนะคะความเป็น High Priestess 9ถ้วยนะคะแสดงว่าตุลเนี่ยอาจจะเหมือนกับ สนใจในเรื่องอะไรบางอย่างแต่เหมือนกับซุ่มเรียนรู้ซุ่มทำนะคะไม่บอกใครหรือเปล่า High Priestess ก็คือเหมือนกับทำแบบลับๆนะคะหรือเป็นพรสวรรค์อะไรบางอย่างของคุณที่คุณไม่เคยบอกใครหรือเปล่านะคะแต่ Judgment มันถึงเวลาที่คุณต้องนำมันออกมาแล้วนะคะในการ สร้างอาชีพให้กับคุณนะคะสร้างรายได้ให้กับคุณนะคะแล้วคุณจะทำมันได้ดีด้วยนะคะดีมากๆเลยนะคะอารมณ์แบบนี้ พลังงานของอัศวินถ้วยนะอาจารย์รู้สึกว่าถ้าเดือนนี้ชาวตุลอยากจะมีลูกน้องนะคะจะเจอลูกน้องที่เข้าใจแล้วก็ทำงานร่วมกันได้นะคะกับชาวตุลนะคะ หรือบางทีเนี่ยห้าไม้เท้าอัศวินถ้วย ลูกน้องที่คุณรู้สึกว่า ทำงานแล้วทำให้เกิดปัญหามากๆนะคะอาจจะต้องมีการเปลี่ยนตัวเอาคนใหม่ที่เข้ามาแล้วทำงาน happy กับทีมงานมากกว่าทำงานร่วมกันแล้วผลงานออกมาดีนะคะออกมา perfect เป็นที่ถูกใจของลูกค้ามากกว่านะคะ เดี๋ยวมาดูเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะชาวตุล การงานการเงินของชาวตุลนะการเงินถือว่าดีมากนะคะปังนะตุลนะ ราชินีไม้เท้าค่ะ ราชาไม้เท้าโอ้มาทั้งราชาราชินีเลยนะคะชาวตุล สองไม้เท้านะคะ สามถ้วยด้วยโอ้โห อาจารย์ว่าเดือนนี้ตุลผู้ใหญ่เมตตามากๆนะคะบางทีผู้ใหญ่ที่เมตตาเนี่ยเขามากันแบบเป็นครอบครัวเลยก็ได้นะคะทั้งสามีทั้งภรรยาที่เข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลเข้ามามอบโอกาสดีๆให้กับคุณนะคะหรือว่าเข้ามาเป็นหุ้นส่วนนะคะหรือคนนี้อาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ผู้ใหญ่ในครอบครัวของคุณก็ได้นะคะที่เข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะหรือเข้ามาเป็นหุ้นส่วนให้คุณได้ทำงานอะไรที่มันมีโอกาสก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นหรือธุรกิจอะไรที่มันมีโอกาสก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะคะสองไม้เท้าแล้วก็สามถ้วยนะคะหรือการติดต่อเจรจากับเรื่องงานเรื่องธุรกิจของคุณเนี่ยสุดท้ายมีผู้ใหญ่ที่เข้าใจนะคะเหมือนกับพร้อมเซ็นสัญญาพร้อมสนับสนุนพร้อมให้คุณได้ลุยต่อกับผลงานนะคะแล้วมันมีความสำเร็จเข้ามาด้วยนะคะสามถ้วยได้รับการเฉลิมฉลองนะคะมีความสำเร็จที่น่าพึงพอใจเข้ามาด้วยนะคะชาวตุลแสดงว่าการงานการเงินของชาวตุลในช่วงเวลาของเดือนมกราคมนะคะถึงมันมีปัญหาอุปสรรคอะไรแต่ว่าตุลจะเหมือนกับ เข้าใจปัญหาแล้วก็แก้ไขได้รวมถึงมีโอกาสได้จับเงินก้อนโตนะ1เหรียญนะคะ ได้สร้างผลกำไรได้หาลู่ทางในการสร้างอาชีพใหม่ๆให้กับตัวเองหรือเปิดธุรกิจใหม่ให้กับตัวเองได้นะคะ เริ่มต้นปีด้วยพลังงานดีๆนะคะ มีไพ่ของ1ดาบนะคะ3ดาบค่ะมาดูเรื่องของสุขภาพของชาวตุลกันบ้างนะคะ Justice พลังงานของตุลมาแล้ว The Star นะคะ ชาวตุลที่เหมือนกับมีอาการเจ็บป่วยเจ็บปวดตรงจุดไหนบางจุดนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ต้องไปฉีดยาบางคนปวดร้าวลงสะโพกนะคะ ต้องไปโดนเข็มจิ้มแล้วนะจิ้มแล้วจะหายนะคะหรือบางคนเป็นลักษณะของปวดหลังปวดกล้ามเนื้อไปฝังเข็มนะคะอาการดีขึ้นนะคะหรือบางคนอาจจะเป็นลักษณะของดูแลในเรื่องของไขมันโรคหัวใจโรคอะไรบางอย่างนะคะเราก็สามารถคุมได้ในที่สุดนะคะเพราะว่า Justice the Star นะคะ ผลการรักษาและผลการดูแลสุขภาพของคุณกลับมาดีมากขึ้นนะคะ มาดูกันต่อกับโชคลาภนะคะโชคลาภของชาวตุลนะคะมีไพ่3ไม้เท้า Empress ค่ะ มีไพ่ของ Tower นะคะ สองดาบนะคะ ถ้าเป็นโชคลาภที่เป็นเรื่องของลอตเตอรี่เรื่องของอะไรตรงเนี้ยมันอาจจะเหมือนกับว่าไม่ได้เข้ามาเยอะนะคะ โชคลาภไม่ได้เข้ามาหาคุณเยอะ มันจะเป็นโชคในเรื่องงานเรื่องธุรกิจ เรื่องการ ต้องทำงานแลกเป็นตัวเงินออกมานะคะ โชคลาภแบบฟลุกๆในช่วงเวลามกราคมเนี่ย ถ้าดูตรงนี้อาจจะน้อยนะคะ แต่ถ้าได้ก็คือจะได้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ โดยเฉพาะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงนะคะ ให้โชคให้ลาภเรานะคะ หรือบางคนเนี่ยมันอาจจะต้องแลกมานะคะ มีอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆนะคะ เป็นทุกขลาภแต่ได้โชคขึ้นมาก็ได้นะคะ ยังไงก็ทำบุญไว้บ้างนะคะ ชาวตุลนะคะ ไพ่ Tower ขึ้นมานะคะ ยังต้องระวังอุบัติเหตุการเจ็บป่วยอะไรบางอย่างนะคะ การเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันนะคะ ต้องระวังเอาไว้บ้างนะคะ ชาวตุลนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ กับเรื่องราวความรักของชาวตุลค่ะ ขอดูพลังงานความรักของคนโสดชาวตุลก่อนนะคะ วันนี้จะใช้เป็นไพ่ Oracle นะคะ ชาวตุล ความรักคนโสดจะเป็นยังไงบ้าง Engagement Ring นะคะ คุณอาจจะได้เจอใครสักคนหนึ่งที่เขาเหมือนกับว่าอยากหาใครสักคนหนึ่งที่จะจริงจังนะคะ คบกันแบบมี commitment เห็นไหมคะ commitment เลยนะคะ เป็นตัวจริงเสียงจริงนะคะ จะได้เจอกับคนที่จริงจังจริงใจ แล้วก็มาคบคุณแบบจริงๆจังๆมากๆนะคะชาวตุลนะคะ เหมือนเขามองหาคู่ชีวิตแล้วเขามา เจอกับชาวตุลพอดีนะคะ Picture นะคะ หรือเป็นความรักทางไกลค่ะ ความรักทางไกลที่เห็นรูปภาพเห็นโปรไฟล์กันนะคะ หรือเป็นคนเก่าที่หวนกลับคืนมาหรือเปล่านะคะ มีความทรงจำเก่าๆเดิมๆ ความรักที่ยังอยู่ในใจของคุณนะคะ แต่ว่าเขาจะกลับมาเพื่อ make new memories นะคะ กลับมาสร้างความทรงจำที่ดีกว่าเดิมนะคะ นอกจากภาพจำเดิมๆแล้ว หรือกลับมาเป็นความรักครั้งใหม่ให้กับคุณนะคะ นั้นตุลอาจจะมีนะคะ คนที่คุณยังรักเขาอยู่นะคะ คนที่ยังอยู่ในหัวใจอาจจะได้กลับมาพัฒนาความรักความสัมพันธ์กันต่อด้วยนะคะ ส่วนคนโสดอาจจะเป็นรักทางไกลนะคะ Mirroring each other นะคะ เหมือนช่วงนี้ชาวตุลคุณค่อนข้างที่จะ มองความรักแบบระวังตัวมากๆนะคะ ดูเหมือนกับดูในด้านที่มันอาจจะเขาปิดบังซ่อนเร้นอะไรเราไว้ไหมนะคะ เขาจริงจังจริงใจกับเราไหม เขาแอบคบใครไหมนะคะ เพราะคุณไม่อยากจะมาผิดหวังที่หลังแล้วนะคะ ทุกอย่างต้องเคลียร์นะตัว clear your energy เนี่ย แม้แต่ความรักคนโสด คุณก็ต้องเคลียร์ให้รู้ก่อนว่าเข้ามาเนี่ย ไม่ใช่ยังไม่เลิกกับคนเก่านะ หรือยังไม่ใช่ไปคุยกับใครหลายคนนะ เคลียร์กันให้ชัดเจนนะคะ ว่าจะคบกันแบบจริงๆจังๆนะ ถ้าถูกใจก็เปิดใจคุยนะคะ อารมณ์แบบนี้นะ คนโสด ทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะกับความรักของคนที่มีคู่หรือว่าแต่งงานแล้วค่ะ Mask นะคะ Hiding True Feeling นะคะ Pretending เหมือนกับมันมีเรื่องราวอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยโอเค ไม่ค่อยพอใจ แต่ว่าต้องเก็บซ่อนความรู้สึกนั้นไว้นะคะ ไม่กล้าพูดออกมานะ ไม่อยากให้ความรักมันดูมีปัญหาหรือเปล่า The Chaser นะคะ โอ้หรือว่ากลัวว่าถ้าพูดออกมาแล้วนะคะ มันอาจจะทำให้เขาไม่รักเรา เขาทอดทิ้งเรานะคะ เราอาจจะยังต้องพึ่งพาเขาอยู่นะคะ Fear of abandonment นะคะ กลัวถูกทอดทิ้งนะคะ ชาวตุล เหมือนกับสุดท้ายคุณต้องเก็บความรู้สึกนะคะ เพื่อให้ความรักเนี่ยมันดีนะคะ ไม่อยากมีปัญหาต่อกัน Key on a ring นะคะ Many options นะคะ unconventional one night stand โอ้โห Sing along หรือว่า ในความรักครั้งนี้มันพัฒนานะคะ มาจากความสัมพันธ์ที่มันอาจจะไม่มั่นคงเท่าไหร่นะคะ เช่นอาจจะเพิ่งเจอกันได้ไม่นาน หรือมันเป็นความสัมพันธ์ที่พัฒนามาจาก one night stand นะคะ คุณก็เลยรู้สึกเหมือนกับไม่มั่นคง รู้สึกเหมือนกับว่า กลัวว่าเขาจะทิ้งคุณไปนะคะ อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะสำหรับการสร้าง ความสัมพันธ์ที่ผูกพันแนบแน่นต่อกัน ขอดูอีกหนึ่งใบนะคะ separation นะคะ sadness bitterness นะคะ ทีเนี้ยบางคนที่ไม่ใช่คู่นะคะ อาจจะมีเกณฑ์ที่อาจจะต้องพลัดพรากจากกันนะคะ หรือคนที่ความสัมพันธ์รากฐานมันไม่ได้แข็งแรงนะคะ เช่นมาจาก one night stand หรืออะไรบางอย่างเนี่ย อาจจะเหมือนกับว่าเข้ากันไม่ได้ แล้วอาจจะต้องแยกจากกันไปนะคะ ถ้าคนที่ไม่มีปัญหาจะเป็นยังไง เดี๋ยวอาจารย์ขอดูให้นะคะ The Runner นะคะ Fear of intimacy <laughs> คนที่ไม่มีปัญหาทำไมดูมันก็มีปัญหา <laughs> The Runner เพราะฉะนั้นความรักของชาวตุลอาจารย์ว่าอาจจะต้องระวังไว้หน่อยนะคะ ตุลที่มีคู่หรือแต่งงานแล้วนะคะ หรือบางทีในช่วงเวลาเนี้ยมันมีความรู้สึกเหมือนกับว่า ชอบอยู่ห่างๆกันมากกว่านะคะ อยากอยู่ใน safe zone ของตัวเองนะคะ คนสองคนอาจจะดูห่างกันหลังจากที่อาจจะเพิ่งมาจอยกันก็ได้นะ หรือว่ามันเป็นความรักที่ถึงเวลารักทางไกลแล้วก็ต้องพลัดพรากจากกันก็ได้นะคะสำหรับบางคู่นะ อาจจะไม่ทุกคู่ที่เหมือนกับมีปัญหานะคะ ขอดูกันต่อกับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ Healthy choice นะคะ Self love self care นะคะ คุณอาจจะต้องกลับมารักตัวเองมาดูแลตัวเองหรือเปล่านะคะ ดูแลชีวิตของตัวเองนะคะ เดี๋ยวขอดูว่ามีไพ่อะไรที่ตามมานะคะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน Partying นะคะ time with friends นะคะ having fun หรือคุณอาจจะเชื่อคำเตือนของเพื่อนๆแล้วนะคะ กลับมาปาร์ตี้กับเพื่อนๆนะคะ กลับมาใช้ชีวิตโสดแบบ happy เห็นไหมคะ happily single อะนะคะ นั้นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนแล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่ดีสำหรับคุณแล้ว ไม่ดีสำหรับชีวิตของคุณแล้ว มันทำให้คุณอยู่ในช่วงเวลาที่มัน toxic มากๆนะคะ คุณอาจจะกลับมาอยู่สังคมที่เป็น safe zone ของคุณกับเพื่อนรัก คนที่รู้ใจ คนที่หวังดีต่อคุณอย่างแท้จริงนะคะ แล้วกลับมารักมาดูแลตัวเองนะคะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน อ๋อ not enough ด้วย พลังงานตรงนี้เหมือนกับว่า คุณถูกทำร้ายมามากแล้ว เจ็บปวดมามากแล้วนะคะ เหมือนกับเขาทำร้ายคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่า not enough หรือคุณเป็นคนให้เป็นผู้ให้ ให้เท่าไหร่ก็ไม่เพียงพอนะคะ ให้จนคุณต้องเดือดร้อนหรือเปล่านะคะ สุดท้ายเหมือนกับ ตุลนะคะ กลับมารักตัวเองดีกว่านะคะ ความรักที่โดนทำร้ายในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนี้ ขอคำแนะนำให้ตุลด้วยนะคะ Poker Face นะคะ เหมือนกับ gambling อ่ะ เขาอาจจะเหมือนกับ เขาเรียกอะไรเดี๋ยวติดการพนันหรือเปล่านะ ไปหลงไหลกับอะไรหรือเปล่านะคะ หวังผลประโยชน์อะไรจากเราหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นคุณน่าจะตื่นรู้แล้วนะคะ ว่าคนนี้ไม่ได้หวังดีไม่ได้จริงใจกับคุณ หรือเขารักแค่ตัวเขาเอง เขารักแค่เงินของเรานะคะ เพราะนั้น กลับมารักตัวเองดีที่สุดนะคะ เชื่อในคำที่เพื่อนๆ คนที่รักเราอย่างแท้จริงเนี่ย เตือนเราดีที่สุดนะคะ ชาวตุล The Dragonfly ค่ะ Light Heart นะคะ ไพ่นะคะให้คำแนะนำว่า change นะคะ เปลี่ยนเถอะ หยุดเถอะ เปลี่ยนแปลงตัวเองเถอะนะคะ เปลี่ยนแปลงความรักที่ไม่ดีออกไปนะคะ Heal นะคะ เยียวยาหัวใจของตัวเองนะคะ แล้วคุณจะเหมือนกับ Light Heart นะคะ มี ความรู้สึกอบอุ่นในหัวใจมากขึ้นนะคะ ไม่ถูกเขาทำร้ายอีกต่อไปนะคะ นะ เดี๋ยวกับ เขาเรียกว่าอะไร things coming to light ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณจะกลับมาดีขึ้นนะคะ ใครที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแล้วเอาใครที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิตนะคะ ออกมาค่ะ ออกมานะคะ แล้วชีวิตคุณจะกลับมาแฮปปี้มีความสุขนะคะ ยิ่งกว่าเดิมนะคะ โอเคเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจกับช่องของอาจารย์ณรีกันด้วยนะคะ กด Super Thanks และเขียนคอมเมนต์เข้ามาได้ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เราไว้เดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ